제십사 과 문장 만들기.
บทที่ สิบสี่ มารู้จักกับประโยคภาษาเกาหลีกันเถอะ ในบทนี้เราจะมาเรียนเรื่องข้อแตกต่างระหว่างประโยคภาษาเกาหลีกับประโยคของไทยกันนะคะ ข้อแรก โครงสร้างประโยคของภาษาเกาหลีไม่เหมือนกับประโยคของไทยค่ะ โดยประโยคในภาษาไทยจะเริ่มเรียงจากประธาน ตามด้วยกริยา แล้วจึงตามด้วยกรรมเป็นลำดับสุดท้าย เช่น ฉัน กิน ข้าว แต่ประโยคในภาษาเกาหลีเริ่มด้วยประธานเช่นเดียวกัน แต่จะตามด้วยกรรม แล้วจึงจบด้วยคำกริยาค่ะ เช่นประโยค ฉัน ข้าว กิน ข้อต่อไปนะคะ ภาษาไทยวางคำขยายไว้ด้านหลังคำนาม ส่วนภาษาเกาหลีวางคำขยายไว้ด้านหน้าค่ะ ประโยคภาษาไทย อย่างเช่นคำว่า น้อง สวย น้องคือคำนาม ตามหลังด้วยคำขยาย สวย ส่วนประโยคภาษาเกาหลี น้องสวยจะได้ เยปึนทงแซง โดยเยปึนเป็นคำขยายนะคะ วางข้างหน้า ทงแซง ซึ่งแปลว่าน้อง ข้อต่อไป ภาษาเกาหลีมีการเติมคำชี้หน้าที่ของคำค่ะ คำต่างๆในประโยคเกาหลีสามารถสลับตำแหน่งกันได้อิสระค่ะ โดยที่สามารถรู้ได้ว่าคำนั้นเป็นประธาน กรรม หรือกริยา เนื่องจากในภาษาเกาหลีมีการเติมคำชี้หน้าที่ของคำ เพื่อระบุอย่างชัดเจนค่ะ ว่าคำนั้นทำหน้าที่อะไรในประโยค เรามาดูตารางสรุปตัวชี้หน้าที่ของคำกันนะคะ ถ้าคำนามนั้นเป็นประธาน จะต้องตามด้วยตัวชี้ประธานค่ะ โดยประธานมีตัวสะกดจะตามด้วยอึนหรืออี แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะตามด้วยนึนหรือกา โดยอีกานะคะ จะชี้ประธานที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะ ส่วนอึนหรือนึนก็จะตามหลังประธานที่ชี้เฉพาะค่ะ เมื่อคำนามเป็นกรรม ก็จะต้องตามด้วยตัวชี้กรรมนะคะ โดยที่กรรมมีตัวสะกดก็เติมอึล แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดก็เติมลืลเข้าไปค่ะ ต่อไปเป็นตัวชี้ทิศทาง วิธีการ หรือผลลัพธ์ ถ้าคำนามมีตัวสะกดนะคะ เราก็เติมอืโร แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดก็เติมโลค่ะ และถ้ามีตัวสะกดลีอึลก็เติมโลเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นตัวชี้สถานที่ค่ะ มี เอ หรือ เอซอ นะคะ สามารถเลือกใช้โดยที่ไม่ต้องดูตัวสะกดค่ะ แต่เราจะต้องดูความหมายของคำนามนั้นนะคะ ถ้าหมายถึงสถานที่ที่เป็นจุดหมายปลายทาง หรือคำนามนั้นหมายถึงเวลานะคะ ให้เลือกใช้ตัวชี้ เอ ค่ะ แต่ถ้าคำนามนั้นหมายถึงสถานที่ที่มีการกระทำอะไรเกิดขึ้นอยู่นะคะ ให้เราใช้ตัวชี้ เอซอ ค่ะ ภาษาเกาหลีมีการลงท้ายคำกริยา หรือที่เรียกกันได้นะคะ ว่าการผันคำกริยาค่ะ โดยการลงท้ายคำกริยาทั่วไปนะคะ แบบสุภาพเราจะเจอกันได้สองรูปนะคะ ก็คือรูปโยและก็รูปนีดา โดยรูปโยจะนิยมใช้กันทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนรูปนีดาใช้ในโอกาสทางการอย่างเช่น การอ่านคำแถลงการ การทำรายงาน การกล่าวสุนทรพจน์ รวมถึงการพูดกับผู้ที่อาวุโสกว่าเรามากๆค่ะ เราได้เรียนวิธีการเติมคำลงท้ายรูปโยกันไปแล้วนะคะ ดังนั้นในบทนี้เรามาดูวิธีการลงท้ายแบบทางการรูปนีดากันดีกว่าค่ะ การลงท้ายแบบนีดา หลังตัดดาออกแล้วก่อนเติมนีดาเข้าไปนะคะ ให้เราดูที่คำกริยาค่ะ ว่ามีตัวสะกดหรือไม่ ถ้าคำกริยาไม่มีตัวสะกดนะคะ ให้เราเพิ่มตัวสะกดพีบเข้าไปก่อนเติมนีดาค่ะ กรณีนี้เราจะเห็นว่าตัวสะกดพีบตามหลังด้วยพยัญชนะต้นนีอึน กรณีนี้ให้เราเปลี่ยนเสียงตัวสะกดพีบเป็นเสียงตัวสะกดมีมหรือเสียงมอม้านะคะ และเมื่อคำกริยามีตัวสะกดอยู่แล้วให้เราเพิ่มเสียงซึมเข้าไป ตรงนี้อาจจะสงสัยว่าทำไมออกเสียงซึม ทั้งๆที่ตัวสะกดด้วยพีอึบก็เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าซึมจะต้องตามหลังด้วยนีดาอีก เพราะฉะนั้นตัวสะกดพีอึบเจอนีอึน ตัวสะกดพีอึบก็จะเปลี่ยนเสียงเป็นมีอึมนะคะ ก็คือเสียงตัวสะกดมอม้า ดังนั้นจึงอ่านว่าซึมค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเติมคำลงท้ายกันนะคะ คำกริยาไม่มีตัวสะกด อย่างเช่นคำว่า คาดา ตัดดาทิ้ง เหลือคา เราเพิ่มตัวสะกดพีบเข้าไป แล้วตามด้วยนีดา ออกเสียงตัวสะกดพีบเป็นมอม้า คำนี้อ่านว่าคำนีดา ในกรณีที่คำกริยามีตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่า มอกตะ ตัดดาทิ้ง แล้วเติมซึม แล้วจึงตามด้วยนีดา ได้ม็อกซึมนีดาค่ะ เวลาทำคำถามปกติแบบโยหรือเฮโยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรค่ะ แค่ทำเสียงสูงก็พอ แต่แบบนีดาจะต้องเปลี่ยนรูปนะคะ โดยเปลี่ยนเป็นนีกาค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นคำว่าคำนีดา เมื่อเราจะเปลี่ยนเป็นรูปคำถามนะคะ เราก็ตัดดาทิ้ง แล้วก็ใส่กาเข้าไปแทนนะคะ ก็จะได้คำนีกะ ต่อไปม็อกซึนีดา ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราตัดดาท้ายคำทิ้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใส่กาเข้าไปแทน ก็จะได้ม็อกซึมนีกะ ต่อไปเรามาดูคำกริยาน่ารู้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างรูปโยและรูปนีดาที่เรียนกันไปนะคะ
가다,
ผันรูปโยได้
가요,
ผันรูปนีดา
갑니다.
แปลว่าไปค่ะ
가르치다,
ผันรูปโยได้
가르쳐요,
ผันรูปนีดาได้
가르칩니다.
แปลว่าสอนค่ะ
공부하다,
ผันรูปโย
공부해요,
ผันรูปนีดา
공부합니다.
แปลว่าเรียนค่ะ
만나다,
ผันรูปโย
만나요,
ผันรูปนีดา
만납니다.
แปลว่าพบค่ะ
마시다,
ผันรูปโย
마셔요,
ผันรูปนีดา
마십니다.
แปลว่าดื่มค่ะ
말하다,
ผันรูปโย
말해요,
ผันรูปนีดา
말합니다.
แปลว่าคุยค่ะ
먹다,
ผันรูปโย
먹어요,
ผันรูปนีดา
먹습니다.
แปลว่ากินค่ะ
샤워하다,
ผันรูปโย
샤워해요,
ผันรูปนีดา
샤워합니다.
แปลว่าอาบน้ำค่ะ
보다,
ผันรูปโย
봐요,
ผันรูปนีดา
봅니다.
แปลว่าดูค่ะ
사다,
ผันรูปโย
사요,
ผันรูปนีดา
삽니다.
แปลว่าซื้อค่ะ
씻다,
ผันรูปโย
씻어요,
ผันรูปนีดา
씻습니다.
แปลว่าล้างค่ะ
오다,
ผันรูปโย
와요,
ผันรูปนีดา
옵니다.
แปลว่ามาค่ะ
운동하다,
ผันรูปโย
운동해요,
ผันรูปนีดา
운동합니다.
แปลว่าออกกำลังกายค่ะ
요리하다,
ผันรูปโย
요리해요,
ผันรูปนีดา
요리합니다.
แปลว่าทำอาหารค่ะ
이야기하다,
ผันรูปโย
이야기해요,
ผันรูปนีดา
이야기합니다.
แปลว่าคุยค่ะ
일어나다,
ผันรูปโย
일어나요,
ผันรูปนีดา
일어납니다.
แปลว่าตื่นนอนค่ะ
읽다,
ผันรูปโย
읽어요,
ผันรูปนีดา
읽습니다.
แปลว่าอ่านค่ะ
자다,
ผันรูปโย
자요,
ผันรูปนีดา
잡니다.
แปลว่านอนค่ะ
청소하다,
ผันรูปโย
청소해요,
ผันรูปนีดา
청소합니다.
แปลว่าทำความสะอาดค่ะ
하다,
ผันรูปโย
해요,
ผันรูปนีดา
합니다.
แปลว่าทำค่ะ ภาษาเกาหลีมีการเว้นวรรคระหว่างคำ คำแต่ละคำต้องมีการเว้นวรรคเหมือนกับการเขียนภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าจำได้ว่าเมื่อมีคำชี้หน้าที่ของคำแล้วต้องมีการเว้นวรรคอย่างนั้นก็จะง่ายขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ 저는 한국에 갑니다. 저는 มีนึน ตัวชี้ประธาน จึงเว้นวรรค ฮันกูเก มีเอ ตัวชี้สถานที่ จึงเว้นวรรค แล้วจึงตามด้วยคำนีดา